อ่าสวัสดีครับพบกับ <coughs> ช่างก๊อฟเทคก่อนส่งนะครับอ่าแต่แปลกๆมากเลยช่วงนี้อ่าคือ ร่างกายไม่ได้เป็นไรแต่ทำไมเสียงเปลี่ยนไปคล้ายๆกับเอ่อ เสียงของใครนะ เสียงของใครนะที่เล่นภาพยนตร์น่ะนั่นน่ะโฟคิงนะครับ อ่ะเทเทคก็ส่งคร่าวๆนะครับอันนี้จะเป็น sub สิบนิ้วไว้คู่ อ่า ค่ายเดียวกันกับต็อกซาวนั่นแหละครับผม พี อาร์ เอ็ม แล้วก็แหลมจาน อ่ากลาง หกจุดห้า ไฟสีตามสั่ง power power อ่า เอ บี สี่ channel หนึ่งตัว แล้วก็ต่อให้ครบทุกอย่างมีพัดลมด้วยนะครับตรงนี้นะ เนี่ย พัดลมใหญ่ๆอ่าเห็นนะดำๆ พัดลมแล้วก็ยกสูง ยกสูง power นะครับเพื่อให้ลมพัดผ่านด้านล่างได้แล้วก็ switching switching ตัวคุ้มครับผมสิบสอง สามสิบแอมป์นะครับผมตัวใหญ่นะครับ ก็ให้คุ้มๆกันไปเลย ในที่ราคาห้าเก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 ้ารวมส่งนะครับอ่า เออเดี๋ยวก็ผ่านนั้นมาบังไปก่อนอ่าสักครู่นะครับ อ่าคลิปต่อครับผม นี่ก็จะเป็น sub สิบนิ้วไว้คู่นะครับแม่เหล็กหนึ่งสี่ห้านะครับผมอ่าประมาณนั้นเนาะ ของปั๊มนะครับอ่า กลางเร่งเบานะ อ่ายิ่งออกหางยิ่งตุ้มๆครับผมเพราะว่ามันลอย เสียงกระแทกลอย พอร์ตรีดแล้วก็ลิ้นลิ้นยาวนะครับลิ้นยาว อ่ากลางแหลมใสๆเพราะ จะโป๊ะก็ได้ครับผม อ่าสมมุติว่าจะโป๊ะหน่อยก็เร่งกลางครับผมเดี๋ยวเอาซับลงก่อนนะเร่งกลางเพราะว่ากลางกลางฮอนนี่ก๊อปเมื่อกี้ไม่ได้เร่งเลยนะครับผม อันนี้กลางฮอนนะ อ่า จะเสียงใหญ่เลย แล้วก็จะอ่าอันนี้ก็เป็นเสียงเบสของเสียงกลาง อ่าคร่าวๆ อ่า ถ้าฟังพอก็เอาลง ในรถนิ่มๆผมหรือว่าในห้องในบ้านหน้าบ้านอย่างเงี้ยผม แล้วก็นี้ที่เสียบไมค์ที่เสียบไมโครโฟนนะครับ Echo Echo การเร่งเสียง ซึ่งมันจะสามารถแยกเล่นกับอ่าเสียงเสียงของเพลงได้ครับผมอ่าเราถ้าเราจะพูดอย่างเดียวก็ เล่นแค่ตัวนี้เอาเสียงนี้ลงครับผม อ่ะคร่าวๆ